นี่ครับ
ต้นตะเกีย
ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว เอาอ้วนลงเล่ครับผม
มาตัวมาที่จะมาอยู่
ไม่ต้องให้แกเลย
เกเลย
ครับ
ให้มันกูได้
ได้
แต่หลังก็พูดอยู่คนเดียว
แต่หลังพูดนั้น
ช่วยแกนี่ โอ้อันเดียวขอไปพูดได้ นี่มาอย่างนี้ โอเคคนมันกูก็กูแล้วเดี๋ยวเอากูมา
เอามา ปักหลักปานนี้นะคนถึงกับผ่าลงไปใช่ไหม
ที่ว่ากับพวกนี้คือ คุณ
มาคุณ ลักอยู่นี่นะตักลักกันนั่น ลักอยู่นี่ตักลักกันนั่น
ไอ้เล็กว่านะ
โอ้ลงถึงน้ำแล้ว โอ้จะเจ็บน้ำไปแล้ว
มันก็จะมาอยู่ในไอ้ตรงเดินด้วยนี่มันโตนะ
มันตัวน้ำเนาะเอามากันนั่นกลับลงมานี่กันนั่น
นี่ยานะก็ไม่ได้
นี่ครับตอนนี้ก็วางอ้วนเสร็จแล้วครับผม เริ่มละขึ้นชายหาดเลยนะครับ โขปลานูกับปลาคลิปกับลุงน้อยครับผม ส่วนผมนี่อยู่ตรงกลางนะครับ นี่โขปลานูของนาคุดกับปีต้นครับผม เป็น มันจับถูก จับถูก มีการเรื่อง หลายตัวมั้งนี่ก็หลายตัวนะ อันนี้การเรื่อง ไม่ต้องเอาไปทอด ตับไว้เอาไปทอด ไปเอาเตะไส้เดี๋ยว